ชุดทำไส้อั่วของโลโบเปิ้นมีไส้คอลลาเจนมาหื้อตวยนะเจ้า ทำง่ายขนาดเลยนะเจ้า ฉีกซองแล้วก็ผสมกับน้ำอุ่น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เอามาผสมกับหมูบด หมูบดเนี่ยต้องเป็นหมูบดติดมันนะเจ้า ห้าร้อย กรัม หรือว่าเกิ่งกิโล ผสมให้เข้ากันแล้วก็เอายัดลงไปในไส้คอลลาเจนที่เปิ้นมีมาฮื้อนะเจ้า เวลายัดนะเจ้าก็เอาไม้แหลมเนี่ยมาจิ้มให้ทั่วเพื่อไล่อากาศออก และเวลาเราเอาไปอบหรือว่าเราเอาไปปิ้งเนี่ยไส้จะได้บ่แตกนะเจ้า ในซองนึงเนี่ยเปิ้นจะมีไส้คอลลาเจนมาฮื้อห้าเส้น เส้นหนึ่งก็บรรจุได้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะเจ้า วันนี้แม่ต้อมเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา อบด้านละ สิบ นาทีเจ้า แม่ต้อมลองทำแบบบ่ปรุงเพิ่มบ่ใส่อะหยังเพิ่มสักอย่างเลย รสชาติดีเจ้า หอม ลำ ใจ๊ได้เลยเจ้า ใผชอบหอมๆ นะเจ้า เพิ่มจักไคร้กับใบมะกรูดซอยเข้าไป ซ้ำลำเจ้า